นั่นแหละ กดไว้กดไว้
ไปไม่รอดแล้วเขาบอก
กดไว้กดไว้ เฉยเฉยเฉย
ไม่เอา
ต้องปล่อยมันย่อนออกหน่อย มันลึกเกินมันลึกเกิน
เอานั่นแหละ
เอากระสอบมาใส่
มันเพิ่งลอกคราบไงเนี่ย ลอกคราบนี่ว่า
เฮ้ยแหวกถุงนี้ดิแหวกข้างก้นลึกๆ จับดิ
เอาทั้งหัวใส่ให้มันเนี่ย เปิดออกไปดิ
มัด
มัดปาก
มัดปากไว้
เอาไปปล่อย ปล่อยเข้าบ้านเลย
ไม่ถูกกับใครไม่ปล่อยเลย
ตัวนี้ไม่ตู้ใครครับ
ขี่ไปไหนต่อโรงงาน
มันมีที่เขาทำทางไหน
อย่ามีทางใกล้หำกูเลย
นี่เดี๋ยว
แม่งกัด
ผมปล่อยไว้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขนด้วยกัน3 คน 4 คน
แล้วใครคนเจองูอ่ะใครคนเห็น
ป้า
มันชูหัวมาเลยไง
ชูหัวไปทีหลังเพื่อนด้วย
แผ่เบี้ยเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วมันซุกอยู่กับอะไรฮะงูเนี่ย
อยู่ในกล่อง
โอ้อยู่ในกล่อง โอ้ดีไม่ไปจับมันนะ
ว้ายเสียต้องเปลี่ยนทันทีเลย
แล้วไปบอกใครอ่ะ
ก็บอกคนข้างเคียงที่ขนของอะไร นะ
มันอยู่ที่พื้นใช่ไหม แล้วทีนี้แกตาไม่ค่อยดีตอนแรก ฟูขึ้นแกก็เลยหันไปเห็นเอ้างูแกก็ร้องขึ้น หนูก็กำลังจัดของอยู่ตรงนี้แหละก็เลยวิ่งไปดูเอ้าวะงู
โอเค